สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว เป็นขนม ตัวนี้นะคะ นะคะ ดี ไอ วาย ซื้อจากเซเว่นนะคะ มันไม่โฟกัสนะคะ ก็เนี่ยค่ะ สามารถทำเองได้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบอกนะคะว่าทำอย่างไร ตรงนี้ก็จะน่าจะเป็นที่เปิด น่าจะแกะตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรา จะมาดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในมันจะเป็นอย่างไร นี่ค่ะ ก็กดลงไปเลยค่ะ อุ้ย อุ้ยขาด ว้าว ข้างในมันจะเหมือนตัวที่เป็นช็อกโกแลตคล้ายๆที่เป็นรูปล่มเลยค่ะ ที่มันจะมีรสช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบนี้เลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะที่เห็น ก็จะมีเป็นช็อกโกแลตกับ white chocolate นะคะ น่าจะใช่ แล้วก็เป็นพวกเม็ดตกแต่ง แล้วก็เป็นหูยดีมาก เป็นถาดนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นช้อนหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูวิธีการทำนะ ขั้นตอนแรกเราก็จะแกะออกมานะ อันนี้แกะเลย ขออ่านก่อนนะคะ เมื่อกี้ลืมเห็นนะคะ มันจะมีตัวนี้ด้วย เมื่อกี้ไม่เห็นนะคะ แต่ตอนนี้เห็นแล้ว เนี่ยค่ะ ทีนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ตัวนี้นะคะ เสียบเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเป็น เป็นรูอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนจานแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะ คีบเม็ดป๊อป ลง หลุมตามแบบ ก็คือเม็ดตัวพวกนี้นะคะ ลงหลุม ถ้าเราอยากได้เป็นรูปอะไรก็ใส่ไปตามรูปนั้นนะคะ เดี๋ยวขอไปแกะก่อนนะคะ อันนี้ก็ได้เทใส่มาในถาดนะคะ จะใช้เป็นจานคนละใบก็ได้นะคะ แต่อันนี้เห็นว่ามันต้องคีบ แล้วก็มันก็จะ หักลงมาแบบนี้ ใช่หรือเปล่า นี่นะคะ เป็นที่หนีบ ตอนแรกมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะหักมา ตัวนี้มันก็จะมีรอยอยู่นะคะ ว่าจะคีบสีอะไรใส่สีอะไร เราจะไม่เอาตามแบบก็ได้นะคะ จะเอาเป็นแบบอื่นก็ได้ เราก็จะคีบใส่ลงหลุมนะคะ เดี๋ยวขอไปคีบใส่ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วจะมาให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวๆที่เราทำมาไว้นะคะ ก็สีชมพูเป็นตาสองตาแล้วก็เป็นสีส้ม เหลือแต่ฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวขอไปทำฝั่งนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขออ่านก่อนเนาะ ก็ขั้นตอนต่อไป
รุ่น Teen Teenage อายุ สิบถึงสิบสี่ ปี ชนะเลิศได้แก่ทีม Kiss Me Dance จังหวัดชลบุรี และรุ่น Teenage อายุ สิบห้าถึงยี่สิบสองปี
นี่นะคะก็จะ
ชนะเลิศได้แก่ทีมที
นี่ค่ะ
โอ Dance Show
เขย่าก่อนเปิดนะคะ
โอกาสนี้ได้มีพระดำรัสสถิตวโยชนที่เข้าร่วมการแข่งขันความตอนหนึ่งว่า
ก็ คนให้มันเข้ากันก่อนเนาะ
ทำอะไรขอให้มุ่งมั่นทำจริง โดยเฉพาะถ้าเราทำแล้วมีความสุข ภูมิใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเอง ก็เชื่อได้เลยว่าสิ่งที่เลือกและทำเป็นสิ่งที่ดี
ต้องให้มันเข้ากันก่อนนะคะ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุเสด็จไปในการพระราชทานเพลิงศพพระภาวนาวิสารเถระ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุเสด็จไปในการพระราชทานเพลิงศพ
ตัวนี้ลืมบอกไปว่าซื้อมากล่องละยี่สิบบาทนะคะ ซื้อได้ตามเซเว่นค่ะ ทีนี้ก็จะเปิดฝาแล้วก็ด้วยการหมุนนะคะ
พระภาวนาวิสารเถระบุญมีโชติปาโล
ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ
ณ เมรุชั่วคราววัดสะประสานสุขอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็จะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปตามชอบเลยนะคะ
ซึ่งมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี พรรษา เจ็ดสิบสี่ พระภาวนาวิสารเถระหรือหลวงปู่มีโชติปาโลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นบุตรของนายกุกับนางเลื่อมกุศลคุณสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ขณะเรียนชั้นประถมศึกษามารดาได้พาไปฝากเป็นลูกศิษย์วัดกับหลวงปู่ศรีทาชยเสโนซึ่งเป็นหลวงลุงทำให้มีโอกาสใกล้ชิดกับหลวงปู่เสากันตสีโลและหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่มากราบนมัสการหลวงปู่ศรีทาพระอุปัชฌาย์เป็นประจำ
แล้วก็ <laughs> ตัวนี้เละหมดแล้ว
ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ได้บรรพชาเป็นสามเณรและมีโอกาสติดตามหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
เดี๋ยว ขอเทออกก่อนเนาะ
ไปจำพรรษาที่จังหวัดสกลนครจึงได้เรียนรู้พระธรรมคำสอนและจริยวัตรของพระวิปัสสนาจารย์อย่างใกล้ชิด เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีได้อุปสมบท
ตัวนี้ก็
จำพรรษาที่วัดศรีอุบลรัตนาราม
ทำให้มัน
ภายหลังได้ออกจาริกธุดงค์ไปพัฒนาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหลายแห่งอาทิสร้างวัดป่าสุทธาวาสที่จังหวัดสกลนครเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่หลวงปู่มั่น
เท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่เพิ่มอีกเนาะ
สร้างวัดป่าสารวันที่จังหวัดนครราชสีมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้เดินทางกลับมาที่จังหวัดอุบลราชธานีและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดสระประสานสุขโดยช่วยพัฒนาวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองจึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาแก่พุทธศาสนิกชนในจังหวัดอุบลราชธานี
นี่นะคะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวขอไป ใส่ตัวนี้ใหม่ก่อนนะคะเพราะเมื่อกี้มันหล่นหมดแล้ว
และใกล้เคียง ทำให้ได้รับพระราชทาน
สนใจถ่ายทอด
เสร็จแล้วนะคะต่อไป
จันทร์ถึงพฤหัสบดีสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีและสิบแปดนาฬิกาเริ่ม
ก็จะเป็นตัว ไวท์ช็อกโกแลตนะคะ
ยี่สิบหก มกราคมนี้
ก็จะเปิดตัวนี้ออก ฝาของมันนะคะ
ชื่อ
ก็เทลงไป ค่อยๆเทดีกว่าเนาะ มันจะได้ เทให้ทั่วๆนะคะ
ใช่ไหม คุณถึงอยากเก็บบัตรใส่น้ำผึ้งเอาไว้ เพราะคุณลาล่า ไม่ใช่คุณปิง ตายมึงตายสิ แค่ผู้หญิงคนเดียว ทำไมจัดการมันไม่ได้
ก็เสร็จแล้ว ทำให้มันเรียบๆทั่วๆนะคะ
ทำงานก็หนักชีวิตก็เหนื่อยเราสมควรที่จะได้รับสิ่งอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างไม่ลองมองอย่างนั้นบ้าง
นี่ค่ะ ก็ไปคอคอคอให้มันเข้ากันก่อนนะคะ นี่นะคะก็ได้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวช็อกโกแลตเมื่อกี้ค่ะ ก็ใส่ white chocolate เพิ่มเข้าไปเพราะว่าช็อกโกแลตมันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่ง white chocolate หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไม้นะคะ หย่อนลงไปตรงหลุมตรงกลางเลย ให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ กดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะคะ
ไม่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบออกแนว comedy มากกว่าด้วยซ้ำคือแบบตอนอยู่ในไร่อะไรอย่างเงี้ยคือนางเอกก็จะเป็นโกโก้ด้วยความแบบความจำเสื่อมนู่นนี่จำอะไรไม่ค่อยได้
กดลงไปเหมือนกัน นี่นะคะ ก็แช่ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะก็แช่ตู้เย็นมาแล้วประมาณสิบกว่านาทีนะคะ ใช้ช่องฟิตนะคะ มันก็จะแข็งได้เร็วกว่า ก็แคะเลย แล้วก็จะเอาออกมาก่อนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น โอ้ คือสีดำนี้มันไม่มีรูปเลย แต่ตัวนี้ก็ยังพอมีรูปอยู่นะ แต่อ่อนมาก สีอ่อนมาก ก็จะค่อยๆแกะออกมาเลยนะคะ ก็จะแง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 ะออกมางี้ หักก๊อกออกมาเลยแล้วมันก็จะได้ นี่อุ้ยสวยมาก นี่นะคะ ได้แล้วหนึ่งอัน แล้วก็อันต่อมา เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อีกอันนึง ว้าว แค่ทำนี้นะคะ นี่ค่ะ คือว่าสวยมาก มันสวยมาก มันโอเคเวอร์ เดี๋ยวจะลองมาชิมกันเลย นี่นะคะ ก็จะมาลองชิมดูนะคะ อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยมาก มันไม่เลี่ยนด้วยนะคะ อืม อร่อย นี่ก็คือผลงานของเรานะคะ อร่อยมากๆ ถ้าใครซื้อมาก็ลองทำกินดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ